สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิซอกกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะทิก็แวะมาทักทายเนาะกะทิเอาภาพสวยๆเอาภาพเทวดา หรือว่าเทพนมเนาะซ้ายขวาเนาะพี่น้องเนาะเป็นงานพุทธบูชามาให้ได้ชมนี่ สวยไหมมีอยู่สองชิ้นซ้ายขวา กะทิเขียนไว้นานแล้วเนาะกะทิตั้งใจว่าจะ เอ่อเอาถวายวัดในเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ ที่นี่ก็เลยวันนี้มีโอกาสที่จะได้นำงานสองชิ้นนี้ถวายเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ที่จะ เตรียมจัดแพ็คเพื่อจะจัดส่งในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ที่ก็เลยแวะเอามาให้ได้ชมถึง รายละเอียดแล้วก็ที่มาของภาพนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ให้ดูรายละเอียดกันก่อนเป็นโทนสี โทนสีฟ้าครามเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นโทนสีฟ้าคราม สีสันแบบสดใสเนาะนี่ริมหน้าต่าง นี่รายละเอียด ก็เลยอยากจะลงเก็บไว้เป็น YouTube เอาไว้ดูเนาะ ว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้เขียนงานสวยๆถวาย วัดวาในเยอรมันเนาะ ก็ชิ้นนี้น่าจะเป็นชิ้นที่ ที่เอ่อที่สามที่สี่เนาะที่กะทิถวายวัด ในเยอรมันเนาะกะทิเขียนถวายทุกปีปีละชิ้นเนาะพี่น้องแต่ว่า ปีนี้สองพันยี่สิบ อ่า สองพันยี่สิบเอ็ดกะทิก็ได้ถวาย เทวดานี่เนาะเทวดาเทพนม เป็นงานคู่ เนื่องในวันครบรอบแต่งงานของกะทิกับ เดเนียลเนาะก็คือสามีของกะทินั่นเองเราก็ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะ ถวายเทพนมสองชิ้นนี้เนาะนี่ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะกะทิก็เลยแวะเอามาแต่ได้ชมกันถึงรายละเอียดของตัวงานก็เดี๋ยวกะทิก็จะ แพ็คเตรียมที่จะจัดส่งเนาะพี่น้องเนาะ ในวันครบรอบงานแต่งที่เยอรมันเนาะนี่ก็เข้าปีที่ห้าแล้วเนาะที่กะทิใช้ชีวิตอยู่เยอรมัน ที่จะถึงในเอ่อสามสิบเดือนนี้เนาะพฤษภาคมกะทิก็เลย อยากที่จะทำบุญก็เลยคุยกับสามี สามีก็เห็นชอบด้วยเนาะก็เลย อ่า จะร่วมกันถวายจัดส่งไปรษณีย์ให้กับวัด ตรีเทพเนาะนาคราชเป็นวัดไทยในเยอรมันเนาะ ชื่อว่าวัดตรีเทพนาคราชเนาะพี่น้องหรือว่าวัด อัมพาเนาะ รูฟิน ก็ที่ออกเสียงไม่ถูกก็ที่ขอพูดเป็นชื่อไทยเรากันเนาะก็คือวัดตรีเทพนั่นแหละเมื่อเช้าเราก็ ติดต่อพระอาจารย์ขอที่อยู่ไปเนาะ ก็เดี๋ยว จะ จัดส่งให้พระอาจารย์เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็แวะเอามาให้ได้ชมถึงรายละเอียด สวยนะพี่น้องเป็นงานสีทอง ทองทางองค์เลยเนาะเครื่องประดับ เป็นงานบูชา ก็ควรที่จะอยู่กับวัดกวานั่นแหละก็ที่เขียนไว้ตั้งแต่ก็ที่มา อยู่เยอรมันแรกๆเนาะประมาณปีที่สองที่อยู่เยอรมัน ก็ เขียนเก็บแล้วก็แพ็คเอาไว้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งใจที่จะให้แต่ไม่รู้ว่าจะให้ วัดหรือให้ใครเนาะก็เลยอยู่มานานแต่ถึงวันนี้เราก็ได้ที่จะเอาไปให้เอาไปถวายแล้วเนาะ เป็นบุญใหญ่เนาะพี่น้องร่วม อนุโมทนาบุญกับกะทิด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะกับงานเทพพนมซ้ายขวาให้กับวัดตรีเทพนาคราชเนาะแล้วก็ วันนี้ วันนี้เมื่อเช้าแฟนกะทิก็ กะทิก็ได้โอนเงินไปให้แม่ด้วยเนาะให้ เดือนที่แล้วก็ให้เดือนนี้ยังไม่สิ้นเดือนก็ให้เพราะว่ากะทิอยากที่จะปลดหนี้ให้ท่านเนาะเป็นอีกก้อนนึงเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่ก็หมดแล้วพี่น้อง วะไปอีกเปลาะหนึ่งเนาะนี่ก็คือหน้าที่ของลูกที่เราจะทำได้เนาะเราก็ทยอย ทำอันนู้นอันนี้ ให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเป็นเสาหลักเป็นลูกคนเดียว ก็ดีใจแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ได้อยู่นะ ตรงนี้เนาะพี่น้องได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงาม ให้วัดวาอารามให้คน ได้ไปบูชาหรือว่า เอาไปตกแต่งเอาไปติดบ้านเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ที่ก็จะอยู่กับงาน องค์พญานาคชิ้นใหญ่ต่อเนาะพี่น้องชิ้นใหญ่มากเนาะสิบสองเฟรม วันนี้เราก็อยู่กับการเขียนธรรมชาติเนาะนี่เขียนธรรมชาติในน้ำ ก็เดี๋ยวเสร็จจากการแพ็คของอะไรเรียบร้อยแล้วก็ที่ก็จะมา เอ่อ เขียนต่อเนาะ อันนี้ก็แวะมาทักทายวันนี้เก็บดอกไม้สวยๆจากสวนมาด้วยนะนี่ หอมๆเลยพี่น้องสินี่ ดอกไม้เอ่อสีขาวสดใสเนาะ วันนี้จะไหว้พระสวดมนต์ยาวเนาะ เพราะว่า พรุ่งนี้จะเตรียมเอางานไปส่งนี่ก็ล้างตู้ปลาสะอาด บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศอยู่ห้องแกลเลอรี่ อารมณ์สุขของกะทิเนาะพี่น้องห้องที่ สร้างสรรค์สิ่งสวยงามมาให้พี่ให้น้องได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เราภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ ที่มีโอกาสที่เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องการทำงานหรือว่าสื่ออะไรก็แล้วแต่เนาะที่เราได้ ถ่ายทอดลงไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้กะทิก็ จะแพ็คเนาะเตรียมจัดแพ็ค แล้วก็จัดส่งพรุ่งนี้ก็แวะมาทักทาย ก็จะมีเรื่องราวดีๆต่างๆให้มาได้ ติดตามได้พูดคุยกันในต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขกันหลายๆเด้อวันนี้วัน หยุดเยอรมันเนาะเป็นวันคริสต์หรือว่าวันทางศาสนาเขานี่แหละวันจันทร์เนาะวันนี้ ก็อนุโมทนาด้วยกันเนาะพี่น้องอนุโมทนาบุญด้วยกันให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความ มุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อสาธุด้วยกันเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ